โอเค ตั้งสติ ตั้งสติเนาะ คือจริงๆเขาไม่ได้ support สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง What the Zuck Gaming by เม พี เจ วันนี้ได้เวลาแล้ว ว่างแล้วนะคะ มาอัปเดตสเปคคอมล่าสุดที่เมย์ใช้เล่นเกม เดอะซิมส์ สี่ อยู่ตอนนี้นะคะ ก็หลังจากที่ลุงเซอร์ไพรส์นะคะ เอาของมากองให้ แล้วคือแบบว่าจังหวะที่ย้ายย้ายที่อยู่ย้ายบ้านพอดี ก็เลยยังไม่ได้ทำสักทีนะคะ มีแฟนเพจถามมาเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะคะ ว่าแฟนเพจถามมาแล้วก็แบบกะว่าเออเดี๋ยวรออีกนิดนึงนะ ขอแบบลงตัวก่อนนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตกันว่าในเครื่องตอนนี้นะคะ อัปเดตล่าสุดมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มจากชิ้นแรกเลย ตัวนี้คือตัวที่ทำให้แบบว่ามีตกใจสุดเลย นั่นคือ ซี พี ยู ซี พี ยู คือเดิมเนี่ยเมย์ใช้ Core ไอ ห้า นะคะ Core ไอ ห้า หกพันหก เค ก็คือจะเป็นกล่องประมาณนี้เลย ตัวนี้เลย นี่คือกล่องเขาที่เมย์ซื้อมานะคะ อันนี้คือ Core ไอ ห้า เดิม แต่ว่าก็คืออย่างที่บอกว่าเมื่อเราใช้งาน stream เอ่อ หลายช่องทางหรือว่าอะไรเงี้ย ก็มีเรื่องของ เอ่อ ลุงใช้คำว่าคอขวดนะคะ แล้วก็ ซี พี ยู ก็คือเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะคะ วันนี้มาก็เป็นตัวแบบ ตัวนี้ก็คือช็อกมาก เพราะว่ามันคือมัน ไอ เก้า ไง คือความรู้สึกเรารู้อยู่แล้วว่ามันมี สามห้าเจ็ดเก้า แต่ว่าเราไม่คิดว่าลุงจะเลือกเป็นแบบตัว ตัว ตัวเก้าสูงสุดเลยอะ เออ แล้วก็แบบ คือเห็นแบบตลับเนี่ยก็คือแบบตกใจ เพราะว่ามันดูเหมือนแบบโล่ทองคำหรือแบบ หรือโล่รางวัลอะไรสักอย่างอะ คือมัน มันเก๋มากเลยนะทุกคน อันนี้เป็นตัว Core ไอ เก้า นะคะ Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เค นะคะ ตัวนี้จะเป็น Socket แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเปิดคร่าวๆให้ดูนะ แกะออกมามันก็จะเป็นตลับแบบนี้ค่ะ ตลับแบบนี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็หมุนปะ หมุนไหม อ่า ประมาณนี้ ก็จะมีตัว ซี พี ยู ข้างในอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ตัวนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ เพราะว่าเราจะมา list รายการราคาทั้งหมดอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ อ่า แอด อันนี้ อ่า ที่ ที่ลุงซื้อจัดการให้เมย์นะ ซื้อให้เมย์ก็ เอ่อ อยู่ที่ Advice นะคะ เป็นราคา Advice เนาะ ราคาตัวนี้ Core ไอ เก้า หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เค สองหมื่นสองพันหกร้อย บาทนะคะ ก็คือแบบ นาซีด ราคา ซี พี ยู แม่งคือแบบ อุ๊ย ขอโทษค่ะ ราคา ซี พี ยู ก็คือเท่ากับคอมเครื่องนึงเลยนะ ขนลุกมาก แบบตกใจมาก เพราะว่า ไม่ คือมันสุดไปเลยอะ สุดหมายถึงว่าไม่ต้องอัพแล้วนะ เหมือนแบบ เหมือนลุงจะพูดว่า ต่อจากนี้ก็คืออยู่เฉยๆได้แล้วเนาะ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนลุงจะพูดอย่างนั้นใส่เราหรือเปล่าอะ อันนี้ก็คือตัวแรกนะคะ เป็น ซี พี ยู ค่ะ ต่อไป ตัวนี้จะเป็น อ่า ตัว เมนบอร์ด นะคะ ตัว เมนบอร์ด จะเป็นของ ASUS นะคะ ตัวนี้จะเป็น ASUS อาร์ โอ จี ทำไมเราอ่านล็อก อาร์ โอ จี Strix นะคะ แซด เจ็ดเก้าศูนย์ เอฟ นะคะ Gaming Wi-Fi หก ตัวนี้เป็น Wi-Fi หก นะคะทุกคน ตัวนี้จะ support เอ่อ socket ก็คือ แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ socket หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วก็เป็นตัวนี้จะ support ดี ดี อาร์ ห้า แล้วด้วยนะคะ ตัวนี้ราคาหน้า Advice นะคะ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท ตัวนี้ก็จะเป็นเมนบอร์ดที่เมย์ใช้ ต่อไปก็น่าจะพูดถึงแรม เพราะว่าไหนๆเราก็มาทางฝั่งแรมแล้วเนาะ มาทางเมนบอร์ดแล้ว ตัวแรมตัวนี้ค่ะก็จะเป็นของขออนุญาตเปิดไปด้วยเนาะ ตัวนี้จะเป็นของ Kingston นะคะ ตัวนี้เป็น Kingston ก็จะเป็นแบบ สองชิ้นนะคะ ก็คือชิ้นละ สิบหก กิก สองชิ้นคู่อย่างนี้ก็คือเท่ากับ สามสิบสอง กิก ตอนนี้เดิมแรมเมย์จะเป็น แปด กับ แปด เป็น สิบหก แต่ว่าตอนเนี้ยแรมเมย์ก็จะเป็น สิบหก กับ สิบหก เป็น สามสิบสอง นะคะอยู่เป็นของ Kingston Fury นะคะ ดี ดี อาร์ ห้า ก็คือเป็นตัวที่ใส่กับเมนบอร์ดนั้น ตัวนี้จะเป็น bus ห้าพันหกร้อย นะคะ ตัวนี้ bus ห้าพันหกร้อย เนาะ ราคาแรมสองตัวนี้ สามสิบสอง กิกนะคะ อยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็แรมตอนนี้อยู่ในเครื่องแล้ว เดี๋ยวแทรกรูปตอนที่อยู่ในเครื่องให้ดูแล้วกันนะคะ โอเค ต่อไปหลังจากแรม เอาอะไรต่อดี งั้นเอาเป็นส่วนของภายในก่อนแล้วกันเนาะ ต่อไปภายในก็จะเป็นตัวนี้ที่ที่มาใหม่นะคะ เดิมเนี่ยมีมีฮาร์ดดิสก์ธรรมดาอยู่แล้วสองลูก แล้วก็มี เอส เอส ดี ตัวเก่าที่เป็นไดรฟ์ C มาก่อนนะคะ ตัวเนี้ยก็จะมีความจุแค่ สองร้อยห้าสิบ ทีเนี้ยมันเริ่มไม่พอแล้ว มันลงเกมได้น้อย ก็เลยขยับมาเป็นตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็น เอส เอส ดี นะคะ ก็คือเป็นฮาร์ดดิสก์แบบ เอส เอส ดี นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว หนึ่ง เทราไบต์นะคะ เอ็ม ทู นะ ตัวนี้ของ Corsair ค่ะ เอ็ม พี หกร้อย นะคะ Pro LPX White ก็คือสีขาวนะคะ ตัวนี้ หนึ่ง เทราไบต์ค่ะ ราคาหน้า Advice จะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้ตอนที่ซื้อเนี่ย สองร้อยห้าสิบ กิกสมัย สี่ ปีที่แล้ว สองร้อยห้าสิบ กิกตอนนั้นประมาณ สองพัน หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ เอาเรื่องอยู่ ตอนนี้แค่ สามพันเจ็ดร้อย คือได้เป็น หนึ่ง เทเลยอะ่ะ ก็คือแบบอย่างเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็แบบสำหรับใครที่จะลงเกมอะ่ะ คือตัวเนี้ยมันจะใส่ในไดรฟ์ C แทนแทนตัวเดิม สองร้อยห้าสิบ มันจะเต็ม ตัวนี้ก็เป็นไดรฟ์สำรองแทนนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือเป็น main เลยก็คือไดรฟ์ C ไว้ลง Windows แล้วก็ลงเกม ก็แบบพื้นที่เหลือแน่นอน อันเนี้ยก็จะคุ้มนะคะ เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือ Hard Disk เอส เอส ดี ค่ะ อ่า Power Supply นะคะ โอ้ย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 จะร่วง <laughs> หนัก Power Supply ค่ะ ตัวอยู่ในนั้นแล้ว แต่มีของข้างใน Power Supply ตัวนี้จะเป็นแบบ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ จะเป็นของ TUF Gaming ก็คือของ ASUS นะคะ TUF Gaming Power Supply นะคะ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์แบบ Gold นะคะ Gold Plus นะคะ ตัวนี้ราคาหน้าเว็บขอดูนิดนึง ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะสำหรับ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ ก็คือแบบเยอะๆ จุกๆ ไปเลยนะคะ ก็อ่ะหน้าตาประมาณนี้นะ อันนี้มีในรีวิวแยกในช่องแล้วนะคะ จะเป็นชุดน้ำปิด อันนี้จะเป็นของ เอ็น แซด เอ็กซ์ ที ชอบเรียกชื่อสลับกันต้องต้องมองตลอด ตัวนี้จะเป็นของ เอ็น แซด เอ็กซ์ ที นะคะ ก็จะเป็น Liquid Cooling Kraken RGB สองร้อยสี่สิบ นะคะ สองสี่ศูนย์ ตัว Black มันจะมีขอบขาวกับขอบดำ ตัวนี้จะเป็นตัวตัวตัวดำนะคะ อันนี้จะอยู่ที่ หกพันสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ก็จะเป็นชุดน้ำปิดนะคะ เป็นชิ้นเป็นชิ้นเก่าปะ อันนี้ถือว่าเก่า เพราะว่าอันเนี้ยเมย์ไม่ได้เปลี่ยน คือคือมีอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อการ์ดจอนะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้ สำคัญมากกับการที่เราจะต้องเล่นเกมใช่ไหมคะ ก็ตัวนี้จะเป็นการ์ดจอของเอ่อ เอ็ม เอส ไอ นะคะอ่า GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหก หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ค่ะ ไม่ใช่ หนึ่งหก หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะคะ อืม ตัวนี้จะเป็นตัว โอ ซี ค่ะ หกกิก ดี ดี อาร์ ห้า นะคะ อ่ะ ตัวนี้เลยนะคะ อันนี้ราคาตั้งต้นเนี่ย เมย์ไม่มั่นใจว่าตอนนี้ของ เอ็ม เอส ไอ เนี่ยเขาอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะ แต่ว่าเอ่อของเมย์เนี่ยที่ได้มาคืออ่าได้ต่อจากน้องนะคะ น้องของที่ทำงานลุงนะคะ ลุงคือแฟนเมย์นะ อ่ะ ที่ทำงานลุง ขายต่อมานะคะ ก็เมย์รับต่อมาในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ก็ขออนุญาตนับรวมไปด้วย เพราะมันก็ถือว่าเป็นแบบเป็นมูลค่าเนาะ มูลค่าที่เราได้มาตอนนั้นนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เพิ่งได้มาตอนต้นปีนี้เอง ในส่วนของ ในส่วนของเคสนะคะ เดี๋ยวเมย์จะแปะเป็นรูปวิดีโอประกอบไปเลยนะคะ เพราะว่ายกไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้น้องอยู่ข้างหน้านะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นเคสนะคะ ATX Case นะคะ ของ MONTECH นะคะ เอ็กซ์ สาม Glass นะคะ ของเมย์จะเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาว ความพิเศษที่เลือกตัวนี้มานะคะ บอกเลยว่าไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องราคาหรอก แต่ว่าเป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเหมือนข้อตกลงหรือว่ามัน มันได้ระหว่างกลางพอดี คือมีความต้องการในเรื่องของ เอ่อ มีตัวกรองนะคะ มีตัวกรองข้างหน้า แต่ว่าส่วนตัวเมย์เนี่ย อยากให้เขาเห็นลายของใบพัด ตัวพัดลมด้วยอ่ะฮะ ทีเนี้ยตัวเคสตัวเนี้ยมันสามารถที่จะถอดเปลี่ยนนะคะ บริเวณหน้ากากข้างหน้าได้ ก็คือสามารถที่จะใส่เป็นแบบกลาส ก็คือแผ่นกระจก หรือจะใส่เป็นแบบเป็นตัวกรองก็ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เลยแบบว่าเหมือนคนละครึ่งทาง เพราะว่าจริงๆคือลุงอยากให้เป็นแบบ เอ่อ กันฝุ่นกันอะไรอย่างนี้ อ่ะ แต่เมย์เนี่ยอยากได้กระจกคือความสวย แต่มันจะอาจจะระบายความร้อนได้ไม่เท่า อ่า แบบที่ลุงคิดไว้ ทีเนี้ยตัวเคสเนี้ยเขาออกแบบมาให้เราสามารถเปลี่ยนหน้ากากข้างหน้าได้ด้วย อืม ก็เลยรู้สึกว่า เออ ค่อนข้างที่จะลงตัวนะ แล้วก็ราคานะคะของตัวเคสนี้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่ง พันแปดร้อยยี่สิบ บาท คือราคาแพ อ่า ราคาเคสไม่ได้แพงนะ เมย์มองว่าเป็นราคาแบบปกติเบื้องต้นเลย ตัวนี้จะมี อ่า พัดลมให้เนาะ ก็คือข้างหน้า สาม ตัวจะเป็นพัดลมขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบคูณหนึ่งร้อยสี่สิบ จะใหญ่นะคะ แล้วก็ในส่วนของข้างหลังก็จะมีพัดลมอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็จะอยู่ที่ถ้าจำขนาดไม่ผิดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ตอนนี้เราใช้อุปกรณ์ทั้งหมดเป็นเงินเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาบวกลบคูณหารกันเลยเนาะ
เริ่มจาก ซี พี ยู ค่ะ สองสองหกศูนย์ศูนย์นะคะ เมนบอร์ดค่ะ หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ศูนย์อ่าแล้วก็แล้วก็แรมนะคะ ห้าสองเก้าสิบแล้วก็ชุดน้ำค่ะ หกสามเก้าศูนย์ค่ะอ่า power supply ค่ะ ห้าสองเก้าศูนย์ค่ะอ่า เอส เอส ดี หนึ่ง ที บี ค่ะ สามเจ็ดห้าศูนย์ค่ะ
ราคาทั้งหมดนะคะ มันจะมีของชิ้นเก่าอยู่ อยู่อันนี้ใช่ไหม อันนี้เราไม่นับเนาะ ไม่ได้บวกไป จะมีของชิ้นเก่าอยู่อันนึงคือการ์ดจอ พันเจ็ดร้อย มีขออนุญาตรวมไปเนาะ ไม่รวม ไม่รวมอุปกรณ์ที่เป็นโต๊ะเก้าอี้อะไรพวกนี้นะ อ่า ทั้งหมดตอนนี้สเปคนะคะ ไม่รวมจอนะ อ่า อยู่ที่ หกหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบ บาท ก็คือแบบ ขนลุกมาก เราต้องขยันทำคอนเทนต์ให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าเจ้าของช่องนั่งมองเราอยู่ เหมือนโดนจ้างมา เหมือนโดนจ้างมาให้ทำคอนเทนต์ลงช่องนะคะ ก็ขอบคุณลุงมากๆสำหรับการ support ในครั้งนี้ จริงๆไม่คิดว่าสเปคเมย์จะสามารถแบบมาไกลได้ขนาดนี้นะ คือ คือเอาจริงๆไม่ได้คิดเลย แล้วก็คิดว่ามีเท่าไหนก็เล่นเท่านั้น แล้วก็เรามีงบประมาณในการอัพตอนไหน ก็ ก็ค่อยอัพตอนนั้น คืออันนั้นที่เมย์มองมาตลอดนะ แต่ว่าครั้งนี้คือเหมือนแบบ มันบรรจุดประกายจากการที่เหมือนวันนั้นเมย์ เมย์ถามลุงว่า ถ้าเกิดว่าอนาคตเรามีงบสักก้อนนึง ถ้าเราจะอยากจะเปลี่ยนไอตัวไอ ซี พี ยู ตัวเนี้ย คือมันมีอาการคอขวดก็คือ ซี พี ยู เริ่มวิ่งร้อย เรารู้แล้วล่ะว่าเขาอาการไม่ไหว เพราะว่าเมย์ stream หลายช่องทางด้วยหนึ่งนะคะ แล้วก็น้องก็ค่อนข้างเก่าแล้ว ทีเนี้ยเมย์ก็เลยถามเขาว่า เออ มันเราไปถามร้าน คือไปร้านพอดี คือไปเซียนรังสิต ทีนี้ก็เลยถามว่า ขอเข้าไปถามก่อน คืออยากรู้ว่าถ้าเราจะเปลี่ยนจากตัวเนี้ย มัน มันสูงได้ประมาณ ถ้ายังเป็น Core ไอ ห้า แต่ว่าเป็นเจนใหม่ มันจะเป็นราคาประมาณไหน แล้วก็ support อะไรได้บ้าง คือตัวเมนบอร์ดต้องเปลี่ยนอะไรไหมอย่างเงี้ย ก็ไปถาม ซึ่งเหมือนลุงเขารู้คำตอบอยู่แล้วว่า การขยับไอ้เจ้าตัวเนี้ย มันจะทำให้มีผลก็คือ อย่างเดิมเนี่ยมันเป็น แอล จี เอ Socket หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง ไง เพราะฉะนั้นมันเก่าไปด้วย พอมันจะโดดเป็น ไอ ห้า เจนใหม่ มันก็เลยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเมนบอร์ดให้ใหม่ขึ้นด้วยนะคะ ตอนนั้นเมย์ก็เลยแบบ โห ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแค่ ซี พี ยู แต่ว่าต้องเปลี่ยนแบบ คือไปถึงเมนบอร์ด หรือแม้กระทั่งเมนบอร์ดใหม่ๆที่รองรับ ดี ดี อาร์ ห้า ด้วย แต่ว่าเรายังมีแรม ดี ดี อาร์ สี่ ตอนนั้นเมย์ก็มองว่า เออ มันมีอะไรที่ต้องแบบพ่วงกันไป เช่น ซี พี ยู พ่วงเมนบอร์ด และเมนบอร์ดก็คือต้องดูว่าเมนบอร์ดรองรับเป็น ดี ดี อาร์ สี่ หรือ ดี ดี อาร์ ห้า อะไรเงี้ย เราก็เลยแบบว่าโห ถ้าจะเปลี่ยนขนาดนั้น นี่ก็พูดแบบเดินออกมาจากร้านก็แบบได้ข้อมูลปุ๊บ ก็เลยแบบเหมือนพูดกับเขาอะนะว่า เออ ถ้าจะต้องเปลี่ยนแบบขนาดเนี้ย แถวบ้านไม่ได้เรียกเปลี่ยนอัปเกรดแล้ว แถวบ้านเขาเรียก เรียกอันเนี้ยคือ เขาเรียกว่าเครื่องใหม่แล้ว เออ ก็พูดอย่างนั้นไป ก็เลยว่า โอ๊ย เอาไว้ก่อนแล้วกัน ถ้างั้น คือตอนแรกกะไว้ว่า มาดูเป็น เป็นแบบ เขาเรียกอะไร เป็นแรงบันดาลใจว่า เออ อีกหน่อยถ้าเรามีงบปุ๊บเนี่ย อยากจะขยับ ซี พี ยู ก่อน อะไรเงี้ย มาทีละสเต็ป ไปๆมาๆไม่ หลังจากวันนั้นที่พูดไม่ถึงเดือน ก็มีเรื่องประหลาดๆนะคะ ถ้าทุกคนเห็นที่เมย์รีวิวอุปกรณ์ไอที นั่นก็คือเป็นคำสั่งนะคะ เป็นคำสั่งว่า เขา เขาหลอก เขาหลอก เล่าให้ฟัง เขาหลอกว่า มีคนมาจ้างรีวิว สองอย่างให้เรารีวิวให้หน่อย แล้วเมย์ก็เลยแบบว่า เฮ้ย รีวิวอะไรอ่ะ ทำไมไม่ให้เวลาเราเลยอ่ะ เขาบอกว่าให้ลงเลย ก็เลยแบบงงๆแบบ อ่ะ โดนหลอก สรุปแล้วก็คือ อีกวันหนึ่งไปเซีย พาไปดูเคส บอกว่า เออ เนี่ย เคสเมย์ต้องเปลี่ยนนะ แบบมันจะได้ระบายความร้อนได้ดี ตอนนั้นยังคิดว่า อ๋อ ก็คงแค่เหมือนจะเปลี่ยนเคสเพื่อที่แบบว่าให้มันระบายความร้อน แล้วก็ ซี พี ยู จะได้ยังใช้ได้อยู่อะไรอย่างงี้ ไปๆมาๆไม่ใช่ค่ะ กลับมาบ้าน ก็เราก็คิดว่าเขาจะเปลี่ยน ซี พี ยู ก็เขาก็ให้เราแกะออกมาปุ๊บปุ๊บ สุดท้ายเขาไปเอาถุงที่เขาซ่อนไว้ ถุง Advice สองถุงใหญ่ เอาออกมาก็มีพวกเนี้ยอยู่เต็มเลยอะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยของเรา ก็คือแบบ หน้าก็คือแบบ หน้ามันนิ่ง แต่ว่าใจมันคือแบบ ตลกละ ตลกร้ายละ ตลกละ ไม่ใช่ละ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ ไม่ ไม่นะ ไม่นะ ไม่น่าพูดเลยวันนั้น สวยแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณเขามากๆเลย เขาก็ support เรามาตลอดเลย ไม่อยากร้องไห้นะ แต่แบบ ฮึบไว้ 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 วันนี้เรามาแจ้งสเปค ไม่เอา ไม่ร้อง แต่ว่าก็ขอบคุณเขามากๆที่ทำให้เราแบบ ไปต่อในด้าน ด้านนี้ได้แบบมากขนาดนี้ คือ คือแบบ มันไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียว แต่ว่ามันหลายครั้งแล้วที่
หลอก หลอกเก่งมาก หลอกเก่งมาก ทั้งหมด หลอกหมดเลย หลอกว่าเป็นของลูกค้าให้เรารีวิว บอกไม่อยากแกะ บอกเป็นของลูกค้า ซื้อถุงมือมาจับ เนียนมาก ยิ้มอ่อนอีก
โอเค ตั้งสติ ตั้งสติเนาะ คือจริงๆเขาไม่ได้ support แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวหรอก คือเขา support ก่อนหน้านี้ก็มาเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบขยับการ์ดจอเพิ่มแรมอะไรอย่างเงี้ย หลายๆครั้งเลย ในทุกๆครั้งมันก็ทำให้สเปคเรามันดียิ่งขึ้นใน ในการเล่นเกม เราก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างจะ เรารู้สึกว่ามันแบบเกินตัวเราไปไหม คือเราใช้มันจะคุ้มไหมอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีอะไรหลายอย่างที่เรารู้สึกว่า มันไม่รู้จะ พูดว่าขอบคุณหรือยังไง แต่ว่าเราพยายามที่จะใช้ของทุกอย่างให้มัน คุ้มค่าที่สุดเท่าที่จะทำได้ เรารู้สึกว่าเรา ทุกครั้งที่เราเปิดคอมเรารู้สึกว่าเราอยากอยู่กับมันนานมากๆ เราอาจจะได้ของมา ยากง่ายแต่ละคนแบบ มันไม่เท่ากันใช่ไหม พอเรารู้สึกว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน มันได้มา มันใช้ ใช้คำว่าง่ายก็ไม่ถูก แต่แบบ ลุงต้องเหนื่อย หรือว่าลุงต้องแบบ ได้มันมาด้วย ด้วย ด้วยความเหนื่อยของเขา เราเลยรู้สึกว่า เราไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะ แบบ พยายามจะฮึบ ฮึบไว้นะคะ ฮึบไว้ ก็ดีใจที่มีเครื่องนี้นะ แล้วก็อยากจะต่อยอดในทุกๆเรื่องที่ ที่อยากทำ ก็จะพยายามให้ ให้เต็มที่ สุดๆเลย นะคะ ก็ จะได้เห็นคอนเทนต์ที่มันคมชัดลื่น นะคะ ดีขึ้นด้วยนะคะ ก็ ขอบคุณทุกๆคนด้วยสำหรับการ support หรือว่าการดูคลิปในทุกๆครั้งเลย นะคะ ไม่ใช่แค่ขอบคุณลุงก็คือขอบคุณทุกคนที่มาดู stream มาทำ กิจกรรมด้วยกันมาคุยมาอะไรอย่างเงี้ยในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook YouTube นะคะ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆ ก็ อืม จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วกัน ไม่สัญญาแต่ว่าจะทำให้ ให้ดีที่สุดนะคะ ก็หวังว่าสเปค ดึงดราม่าเฉย ก็หวังว่าสเปควันนี้น่าจะเห็นกันแล้วนะว่า เออ มันมีประมาณ ประมาณไหนที่เพิ่มเติม เข้ามาอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เพราะว่าเอาจริงก็คือเหมือนยกเครื่องใหม่จริงๆ เพราะว่าเหลือของเก่าน่าจะมีแค่อันนี้ที่ใส่เข้าไปอันเก่ากับการ์ดจอนะคะ นอกนั้นก็คือ ยกแผงเลย <laughs> ยกแผงเลยทีเดียว ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับสเปควันนี้นะคะ ก็มาอัปเดตให้ฟังคร่าวๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When